จำสาวกาวเครือได้ไหมที่มิกกาวเครือตอนนั้น
อ๋อที่มาประกวด
พี่หมู
หมู ไปเจอใน เฟซบุ๊ก
คุยกันแบบนี้ก็แหมดีนะสิคะ
มันก็เกือบจะดีแล้วครับแต่ว่ามันจะเสียตรงที่ว่าผมไปบอกเขาว่าผมเป็นนักธุรกิจ ผมนี่แหละครับนฤบดินทร์ เออแม่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าพอเจอตัวจริงปั๊บนี่จะสวยกว่า เฟซบุ๊ก
ไอ้เอ็กซ์นายอยู่ไหนยาหมอเสงฉันหมดแล้วให้สั่งกับหนูมาเสงได้ตามที่สั่งหรือยัง
ได้ครับผมเดี๋ยวเอ็กซ์เอาไปให้ครับ สวยเลยเพื่อเรียกชื่อตัวเอง
ว่าแล้วเฉียวคุณคุณหน้าเคยเห็นที่ไหนนะ
นี่ค่ะ รับรองนะคะว่าทานแล้วเนี่ยจะแข็งแรงค่ะอ๋อแล้วก็ร่าเริงสดใสด้วยนะคะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตกลงคุณเอ็กซ์นี่เอง
ใช่ครับ ผมนี่แหละครับ ผมเป็นรปภฮะ
คุณเอ็กซ์หลอกหมูทำไมคะว่าคุณเป็นนักธุรกิจ
คุณเอ็กซ์ไม่ได้หลอกนะคะเอ็กซ์เป็นนักธุรกิจจริงๆค่ะ
ธุรกิจอะไรคะ
ธุรกิจธุรกิจขายตรง
ขายตรงครับ
ขายตรงขายตรงหมอเสง
หมอเสงครับ
ขายตรง
ขายตรงค่ะขายตรงค่ะ
คือว่าพี่เอ็กซ์เขากลัวว่าพี่หมูจะไม่ยอมรับในตัวเขาอะค่ะ
ใช่ค่ะนะคะอย่าไปรังเกียจไอ้เอ็กซ์มาเลยนะคะ
มันจะรังเกียจก็ตรงไอ้เอ็กซ์มันเลยนี่แหละครับ ไม่ไม่ครับ
หมูจะรังเกียจคุณเอ็กซ์ทำไมอะคะที่ขายตรงหมอเสงถ้าหมูรังเกียจคนขายตรงหมอเสงก็แสดงว่าหมูรังเกียจตัวหมูเองด้วยสิคะ
ทำไมอะครับ
หมูก็ขายตรงหมอเสงเหมือนกัน
จริงเหรอครับ
จริงสิคะที่หมูมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะหมอเสงเหมือนกันนี่แหละค่ะ
โอ้ยโชคดีจริงๆเลย ถ้างั้นแปลว่าเราก็ยังพอที่จะ เชื่อมความสัมพันธ์ต่อไปได้ใช่ไหมครับ
ได้สิคะ
ขอบคุณมากครับ
แล้ววันศุกร์พอจะว่างไหมคะจะเชิญไปที่บ้านหน่อยอะ
โอ้
ดีใจด้วยดีใจด้วย
แสดงว่าจะพาไปหาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องที่บ้านไปเดทกันใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะพอดีว่าหมูจะเชิญไปงานแต่งที่บ้านหมูอะค่ะ
งานแต่
อ้าวใครใครแต่งนะคะน้องเหรอคะ
หมูค่ะ
หมูจะแต่งงานเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแล้วไม่ทราบว่าเออแล้วถ้าจะแต่งงานแล้วพี่จะมาคุยกับพี่เอ็กซ์ใน Facebook ทำไมอะคะ
ก็ พอดีว่าเป็นโอกาสอะค่ะจะได้มาแจกการ์ดเหมือนกัน
อ๋อ คือสองร้อยสามร้อยเผื่อได้เนาะ
ค่ะ
ได้จ้า สองร้อยสามร้อยก็เอาอะเนาะ
ค่ะ
ลงทุนนะคะ
ลงทุน
ก็แสดงว่าพี่เอกก็โสดสิคะ
เฮ้ยฝากสองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว
ไปแล้ว
ฝากซองมาด้วยละกัน
ฝากซองมาด้วยนะคะ ไอ้ ไอ้
ก็ทานง่ายค่ะ
ก็ไม่รู้อะค่ะ แม่บอกว่ากินแล้วดี
แถมเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ ราคาถูกกว่าอีกด้วยค่ะ
ทานมานานแล้วค่ะ ตอนนั้นเพื่อนแนะนำมา พอลองทานดูก็รู้สึกดีค่ะ
ทั้งบำรุงร่างกายแล้วก็ผิวพรรณอีกด้วยค่ะ
เพื่อนทักค่ะว่าไปทำอะไรมาผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้น
นอกจากเรื่องผิวพรรณแล้วนะคะ ว่านชักมดลูกก็ยังมีคุณสมบัติทำให้อกตึงอกสวยได้รูปอีกด้วยค่ะ
ริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะ แล้วก็กระฝ้าเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ
กลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นใต้ร่มผ้า หายหมด
ทานทุกวันค่ะวันละขวด
มีติดไว้ในตู้เย็นเลยล่ะค่ะ
กินเจ็ดวันก็สวยแบบหนูเนี่ยแหละค่ะ
ว่านชักมดลูกเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์และตอบโจทย์ในสิ่งที่ผู้หญิงต้องการค่ะ
กลับมามีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์อีกครั้งค่ะ สามีกลับบ้านไวขึ้นค่ะ
กินแล้วสวย
ยาน้ำสมุนไพรว่านชักมดลูก เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเสงทั่วประเทศและ call center ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด
ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสงสกัดจากกวาวเครือขาวซึ่งเป็นสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารเคมีเจือปนเลยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุลซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียงหนึ่งอาทิตย์นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเสงทั่วประเทศและ call center ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด
นี้เลยอะ
นี่น่ารักอะท่าเต้นน่ารักอะ
นี่
นี่เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ยไม่เป็นกุลสตรีเลย
โอ้พี่มะรองนี่กังนำสไตล์เลยนะกำลังฮิตเลยดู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 
อะไรของเธอ ตายแล้วน่าเกลียดจังเลยอะเต้นอะไรอะขาแข้งกลางไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าว เจ๊ ไหนบอกน่าเกลียดไงเต้นเนี่ยก็ออกอัลบั้มเองเลย
เขาเต้นเหรอเมื่อกี้
ผมมีด้วย
โอ๊ยฉันก็จำเขามาได้แค่นี้แหละไม่เต้นแล้ว
ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมอย่าเต้นอย่าเต้น
น่าเกลียด
เด็กๆเขาเต้นกันน่าเกลียดน่าเกลียด
ใช่
เต้น
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
กังน้ำตา
<laughs> คนละอัลบั้มแล้วเจ๊
เออเออไหวไหมพี่มารงไหวไหม ไม่ไหวนั่งพักก่อนดีกว่าพี่มารงพี่มารงไขข้อเสื่อมพี่มารงไหวไหม
พักก่อนพักก่อนเจ๊
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงจริง
โอแก่นี่ใช่ไหม
ไม่ต้องด่าแกที่ตบปากแก ดูท่าอะไรนึกไม่เหนื่อย โอ๊ย
โอ้ย
อ๋อ
อ้าวเจ๊
ตายแล้ว
นี่ผมหวังดีเอากาแฟผสมสมุนไพรมาให้
เออขอบใจ
จะได้หายเหนื่อย
ทำของฉันร่วงหมดเลยนี่ฉันยืนจัดอยู่ตั้งนานน่ะ
เจ๊ผมหวังดี
โอ๊ยเหนื่อยเดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ย
นี่แหละเขากำลังฮิตเลย
เจ๊ไม่ชอบเต้นเลยอ่ะอ้าว
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊นี่
เดี๋ยวเตรียมของก่อน
จะรีบไปไหนเนี่ย
โอ๊ยสายแล้วเนี่ยจะทันไหมเนี่ย ก็จะไปสำนักงานใหญ่ไปหาหมอเสงพอดีนัดลูกทีมมาเยอะแยะเลยจะไปตรวจแม่สมุนไพรกับคุณหมอเสง
อ้าว
อืมคุณหมอจะตรวจสุขภาพ จะรีบไปแล้วเนี่ยสายแล้วฉันตื่นสายเนี่ยฝนก็ตกนะรถก็ติดน้ำท่วมจะไป
จะรีบไปแล้วบ่นอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้ไปแล้วมัวแต่เมา
โอ๊ยตายละลืมไปมาลงมาเสงฝากด้วยนะพอดีหลานเนี่ยจะมาจากสุพรรณมาจากต่างจังหวัดได้ไหมเพราะว่าฉันไม่อยู่จะไปทำงานนะจะพาลูกค้าไปแม่นะฝากด้วยนะ
ไปสิ
โอเคไปนะไปนะฝากนะฝากนะเพราะว่าเขามาจากต่างจังหวัดนะสุพรรณนะไปนะ
บอกสองเที่ยวแล้ว
คอยสายไปลูกไป
เจ๊
ไปไป
เดี๋ยวก่อนหลานเจ๊ชื่ออะไร
ชื่อชื่อแก้วชื่อแก้ว
ชื่อแก้ว
แก้วนะนะไปไปไป ฝากด้วยนะฝากด้วยนะ
นี่ทำไมรีบไปอย่างนั้นน่ะเดินเหินไม่เป็นกุลสตรีเลยอ่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอเสงครับ คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณบนใบหน้า ทั้งสิวฝ้าใบหน้าด่างดำหมองคล้ำรูขุมขนใหญ่ ไม่กระชับก้านแห้งทาแป้งไม่ติดถ้าท่านอยากได้ผิวหน้าขาวใสภายในเจ็ดวัน เจ็ดวันเท่านั้นนะครับโทรมาคุยกับผม ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด
ก็ทานง่ายค่ะ
ตอนนั้นเพื่อนแนะนำมาพอลองทานดูก็รู้สึกดีค่ะ
กลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นใต้ร่มผ้า หายหมด
ริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะแล้วก็กระฝ้าเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ
กินแล้วสวย
นี่แหละค่ะที่ผู้หญิงต้องการ
ยาน้ำสมุนไพรว่านชักมดลูกเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเสงทั่วประเทศและ call center ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด
นี่เดินซะฉันลายหูลายตาไปหมดแล้วเนี่ยมันจะอะไรกันนะกันหนาฮะ
อ๋อโถเจ๊คนมันเป็นห่วงนี่ครับ
ห่วงอะไรเหรอคะพี่เอ็กซ์
โอ้ก็น้องแก้วไงหลานพี่ปุ้ยอ่ะ
โหงี้แปลว่าพี่แก้วอะไรเนี่ยต้องสวยมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยเห็น
อ้าวโหปฏิตุ้ย แหม มองหาชะเง้อชะแงะเหมือนกับคนเคยจีบกันมาชาติรู้จักเขาหมดทุกอย่างแล้วอย่างนั้นแหละ
เจ๊มันลงคนมันมีเซนส์น้องแก้วสวยเชื่อดิ
โอ้ยพ่อรูปหล่อคะจะไปไหนคะเนี่ย
โอ้โหเย็นปลาดุกเข้ารูนู่น ซอยนี้ฉันต้องหล่อคนเดียวอย่าไปข้างใครใครเด็ดขาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป๊กเลยใช่เลยอ่ะ
ใช่จริงด้วยอ่ะ
คือผมอยากจะขอ
ขออะไรคะ
ผมอยากจะขอยืมที่ชาร์จมือถือหน่อยนะครับพอดีแบตผมหมดครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ดีกว่าค่ะ
เฮ้ย
อะไร
เอามาจากไหนเนี่ยขอปุ๊บได้ปั๊บเลยเนี่ย
พ่อฉันเป็นอุลตร้าแมน
เป็นโดเรมอนเอามาเลยค่ะชาร์จเร็วมากเลยค่ะ อุ๊ย
คนนี้พี่ขอ
พี่มารองของแบบนี้เนี่ยจะมาขอกันง่ายๆได้ยังไง
ถ้าอย่างนั้น เราขาดกัน
เชิญ
ไอ้ จะไม่ง้อกันหน่อยเลยเหรอ ไม่ง้อหน่อยเลยเหรอ
แหมพี่มารองก็ฉันล้อเล่นนะ
นึกว่าจะไม่ง้อซะแล้วอ่ะ
ฉันน่ะเห็นพี่มีความรักเนี่ยฉันก็มีความสุขไปด้วยนั่นแหละ
ขอบใจจ้า
เดี๋ยว แต่ว่ามีข้อแม้นะ ฉันเนี่ยจะไม่ยุ่งกับเขาเลยถ้าพี่มาโรงเนี่ยสามารถชวนเขาเป็นสมาชิกได้ โอเค
โอเค
แต่แต่ว่าถ้าเขาไม่เป็นเนี่ย ฉันนะของฉันนะ
ได้ นี่ต้องเดินไปเป็นแบบกุลสตรีเขาจะได้ไม่ว่าพวกเราได้
ค่ะ กุลสตรี
พระเทพบุตรจ้า
คือเรียกผมสิทธิพรก็ได้ครับ
ชื่อสิทธิพรเหรอชื่อหล่อจังเลยอ่ะ สิทธิพร เอ่อ อยากจะชวนสมัครเป็นสมาชิกหมอเสงนะจ๊ะสนใจไหมจ๊ะ
คือผมสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับ คือเมื่อก่อนผมเป็นภูมิแพ้นะครับก็เลยทานยาของหมอเสงแล้วก็หายครับก็เลยตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกซะเลยครับ
โอ้ยเหรอคะ
ครับ
ดีจังเลยอ่ะเราทำงานเหมือนกันเป็นงานที่ดีมีอนาคตและเราก็มีหัวใจดวงเดียวกันใจเราตรงกันงั้นก็แปลว่าโอ๊ะ พระเจ้า เราเป็นเนื้อคู่กัน
เออ
คือ คุณน้าครับ
โหรุ่นนี้ต้องเรียกป้าแล้วค่ะ
นี่เรียกใครป้ายะ เรียกน้องก็ได้ดูจากหน้าแล้วไม่ได้ต่างกันเยอะ
ครับ เอองั้นผมเรียกพี่ก็แล้วกันนะครับเออพี่ครับ
พี่ ครับ
ผมสงสัยครับ คือรปภคนนั้นนะครับ เดินอยู่ตรงนั้นนะครับ ดูทำท่า วิตกกังวลอะไรสักอย่างหนึ่งครับ หรือว่าแถวนี้มีโจรครับ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะคือว่าเนี่ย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  คุณน่ะดีเจปุ้ยร้านนั้นนะคะ
ครับ
เนี่ยมาบอกเอ๊ะติ้งติ้งฝากหลานเนี่ยจะมาจากสุพรรณบอกเออนี่ฝากต้อนรับหลานหน่อยดูแลกว่าหลานหรอกโอ๊ยตายตายตาย ป่านี้แล้วนะหลานยังไม่มาเลยฉันว่าป่าเนี้ยใจแตกแตกแหลกละเอียดไปแล้วล่ะน่ากลัวจังเลยเด็กเดี๋ยวนี้ใจแตกอ่ะ
ครับ คือผมว่าคงไม่ใช่แบบนั้นหรอกมั้งครับ
ทำไมจะไม่ใช่เนาะ
ใช่แล้วค่ะเขาว่ากันว่านะคะพวกบ้านนอกเข้ากรุงมาเนี่ยนะคะมักจะใจแตกเออมาเสงว่าเนี่ยเขาเนี่ยนะต้องไปเที่ยวฟังกี้ด้วยกันแน่นอนเลยค่ะ
นี่เขาบอกงี้นะคำโบราณเขาว่ามาเลยนะซื้อเสื้อผ้าเนี่ยต้องดูเนื้อผ้าถ้าจะดูหลานนะก็ต้องดูนะแล้วยายปุ้ยนะเห็นผู้ชายได้ที่ไหนอุ้ย ดาดีดาดาดาดีดาดีดาดาดาดีดาดีดาดาดาดีดา
เมื่อไหร่หลานสาวเจ๊ปุ้ยจะมาแล้วเนี่ยแล้วไอ้หนุ่มหน้ามนคนนี้เป็นใครติดตามได้สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับผมหมอเสงนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวกับโรคภัยต่างๆที่ท่านมีอยู่นะครับไม่ว่าใครจะเป็นป่วยเริ่มป่วยขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ท่านอย่าเพิ่งไปหาหมอแผน โบราณนะครับไปหาแผนปัจจุบันก่อนปัจจุบันเหนือกว่าแผนโบราณเยอะ คนเก่งๆของแผนโบราณเนี่ยผมบอกตรงนะพูดแบบคนไทยนะตายไปเกือบหมดแล้ว เหลือน้อยมากเจ็บป่วยเนี่ยครับเข้าไปหาหมอแผนปัจจุบันก่อนเข้าโรงพยาบาล นะครับเพราะเดี๋ยวนี้หมอก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะๆ แล้วหมอที่เขาเก่งเขาพัฒนามา มาเรียกว่าเป็นร้อยเรียกร้อยปีแล้ว สมัยนี้เก่งนะสมัยผมเด็กๆหมอแผนปัจจุบันยังไม่เก่งนะเพราะสมัยก่อนเขาจึงอาศัยสมุนไพรไทยผมเองผมเป็นหมอแผนโบราณจริง ผมยังอยากให้ท่านไปหาแผนปัจจุบันก่อนเลยแล้วค่อยมาหาผมอะไรที่มันไม่หายเนี่ยค่อยมาคุยกันบางอย่างที่ผมชำนาญนะครับก็จะรักษาให้ท่านไม่ชำนาญผมก็จะไม่รักษาให้ท่านเพราะท่านสนใจสมุนไพรนะที่มันเอางี้จะหาผมต้องเป็นโรคเรื้อรัง นะครับผ่านการรักษามาแล้วไม่หายเพราะฉะนั้นท่านโทรมาได้ครับที่ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปดครับ